สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตองจะพาทุกคนมากันที่ The Resort House นะคะ หรือว่า หม่ามี่คาเฟ่ค่ะ ตามมาเร็วตามมาเร็ว และนี่นะคะก็คือเมนูอัฟโฟกาโต้มัทฉะนะคะ ซึ่งมัทฉะที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นเมนูแนะนำเลยนะ เพราะว่าแบบเข้มข้นมากนะคะ จะเสิร์ฟคู่กับไอศครีมวานิลา ซึ่งเมื่อแบบมัทฉะกับไอศครีมวานิลาเนี่ยผสมกันมันแบบได้รสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็หอมมากเลยนะ จริงๆที่นี่นะคะมีเมนูที่หลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอาชากาแฟโกโก้ หรือว่าจะเป็นมัทฉะที่แบบของเขาเป็นญี่ปุ่นนะคะพรีเมียม แล้วก็จะเป็นพวกสมูทตี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็น signature ของที่ร้านนี้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดริมน้ำเลย แล้วก็ด้วยความที่ติดริมน้ำนะคะทำให้อากาศเนี่ยมันไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ เราจะมานอนกลิ้งกัน สบาย หลับไปเลยนะ <laughs> ก็จะเห็นได้ว่านะคะที่นี่เนี่ยมีมุมที่ถ่ายรูปเยอะมากและนี่นะคะ ครอบครัวไหนนะคะ ที่มาเที่ยวที่นี่ก็สามารถพาลูกๆมาไว้ตรงนี้ก่อนได้นะคะนี่จะแบบเป็นโซนของเด็กนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็น เหมือนเป็นห้องจัด งานแต่งนะคะ ซึ่งใครเนี่ยที่จะจัดงานแต่งงานก็สามารถติดต่อสถานที่นี้ได้ และนี่นะคะคือเมนูอาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ แล้วก็สปาเกตตี้บาโลเนสหมู ส่วนอันนี้จะเป็นลาซานญ่าเนื้อ แล้วก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อไดเอชนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวหน้าหมูผัดซอสใช่ไหม แล้วก็อันนี้นะคะเขาบอกว่าใครมาก็ต้องสั่งนะคะ เพราะว่าก็คือเป็นซีซ่าสลัดของที่นี่นะคะ ซึ่งน้ำซีซ่าสลัดของที่เนี่ยก็คือมีจุดเด่นแล้วก็อร่อยมากที่แบบไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ก็สำหรับใครที่อยู่แถวนี้นะคะ ก็แวะมาได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มี plan จะแต่งงานนะคะ ก็มาใช้บริการที่นี่ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ที่กว้างขวางแล้วก็บรรยากาศดีด้วยนะคะ ส่วนครั้งหน้านะคะตองจะไปที่ร้านไหนก็อย่าลืมติดตามนะคะ ส่วนใครที่มีร้านน่าสนใจก็แนะนำมาได้เลยค่ะ แวะมาที่ร้านนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาให้อาหารเจ้าปลาด้วยนะคะ เพราะว่าเยอะมาก